คำเตือน รายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีการลบหลู่สิ่งอื่นแต่อย่างใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
เปิดแบบเดือเพียน
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ช่อง The BPN นะครับ วันนี้เราก็ได้แขกรับเชิญนะครับชื่ออะไรครับเนี่ย
รับเชิญอันทรงเกียรติมา
ชื่อนนท์ครับ
ครับก็เป็นเพื่อนผมเองนะครับ
นนท์ยี
อันส่วนมัน
ตากล้องจะเป็นพี่ปอคนเดิมวันนี้ตากล้องไม่มาด้วยเพราะเขากลัว
ครับ ครับก็ เราได้มาทำตามสัญญาที่เราได้ให้ไว้นะ
เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ
เป็นคลิป
เดี๋ยวเตรียมพบกับรายการใหม่นะครับ
รายการไหนและรายการเดิมก่อนสอง
รายการใหม่นะครับ ไปเจอกันสถานที่จริงๆ
ขึ้นตัวอย่างไว้นะครับปุ๊บที่มีแหละแต่เราจะไม่บอกว่ามันคือที่ไหนแต่ถ้าคุณอยากรู้ก็
ครับ โปรดติดตามนะครับ
กดติดตามนะครับและ
เดี๋ยวค่อยไปเจอกันนะครับในที่ที่นั้นนะครับก็ใบ้ให้นะครับว่าเป็นโรงพยาบาลนะ
คลิปนี้ครับที่เราบอกว่าเราไปเจอที่หนึ่งแล้วเราจะมาล่าท้าผีท่านดู
นี่ครับเราก็อยู่สถานที่จริงๆนะครับไม่มีซีจีครับเดี๋ยวลองขอมาก่อนเลย
ซึ่งมาถึงแล้ว not ยา
บอกก่อนบอกเจ้าที่เขาก่อน
ขออนุญาตนะครับพนมมือดิ
พวกผมสามคนไม่ได้มาลบหลู่นะครับ
ครับเรามาทำเพื่อการศึกษา
ครับเป็นการถ่ายคลิปนะครับขอได้ทำอะไรพวกนั้นนะครับ
ครับ ครับสาธุ
ขอบคุณ
โอเคนะครับเราก็ไม่ได้มาเพื่อเล่นๆ
นี่ครับเราจะพยายามสำรวจทุกห้องเท่าที่เราทำได้
เราพยายามจะกล้าถึงที่สุด
โอเคเราเปิดไฟฉายแล้ว The BPN
ท่านจะกบหลังผมแล้ว
ลองห้องไหมนะเดี๋ยวไปลอง
โอ้ยเฮีย
ห้องน้ำนะครับซูมเข้ามาไลฟ์
โอ้ย
ทำไมโทรศัพท์เปลี่ยนไม่ได้วะมาเนี่ย
แป๊บนึงทำไม
เพิ่มไปข้างบนไหมอ่ะ
ท่าน โอ้ยอย่าทิ้งกู
โอเคครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะครับ
อย่าทิ้งกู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 
เฮ้ย อย่าวิ่งนะอย่าวิ่งนะ
ไปด้านหน้าไปด้านหน้าขอมันสูดอากาศหน่อย มันจะแพนิคเกินไป
ระวังเหยียบเศษนะ
สูดอากาศบริสุทธิ์ ท่านจะรู้สึกถึงความบริสุทธิ์
เออเต็มไปไหม
มีคนแบบ
อ๋อไม่เป็นไรหรอก
ให้อาหารแมวให้นั้นไป
อย่าจับนะครับอย่าจับ
อย่าจับนะครับ
ปลอดภัยไหม
ปลอดภัยครับเนี่ย
ไม่มีใคร
พื้นปูนพื้นปูน
ไปเร็ว
ไปเร็ว กูทำอะไรเนี่ย
อ๋อไม่ค่อยมีอะไรมันก็สว่างใช่ป่ะ
ทางขึ้นช่าง
น่ากลัวอยู่
น่าเวทฉันน่ากลัวซะเหลือเกิน เฮ้ยพื้นน้ำมันเหยียบได้เนาะ
ได้ โอ้ ครับนี่ข้างบนครับโอ้เชี่ย
ชั้นสามอีก
เรารีบถ่ายเหรอวะ
รีบถ่ายรีบจบ
ครับนี่คือชั้นสองนะครับครับเดี๋ยว
โอ้ยห้องน้ำใจวิจะ
ให้กล้องเราซูมไป ครับ
แค่นี้เฮ้ย
ทั้งหมด
มึงได้หมดแล้วเดินไปดูฝั่งนู้นไหม
อืมมา
แต่อย่าพยายามให้คนเห็นนะ ผมไม่เป็นไรหรอกผมใส่เข้าไปน่าจะ
เดี๋ยวยัง
เขาจะว่าเรามาดูดยาด้วย
ไม่หรอกแต่ก็ไม่แน่
เออเขาจะคิดอย่างนั้นแหละ
ตอนนั้นมีห้องด้วยทำไมถึงมีห้องวะระวังระวังตกด้วยนะ
ดูวะ
เสียงนั้น
อะไร ไม่ไปดูไหมล่ะ
มันก็ห้องทะลุกันไปอ่ะ
เดี๋ยวห้องน้ำเหมือนกัน
มาเข้าไปเลยห้องนั้นไปนะ
อยู่ตรงนี้ดิ
เอาไหน
มึงมีไฟฉายไหม
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก่อนดูนี้ก่อน
เอาตรงไหน
เดินนี้มันเดินต่อได้มีอะไรไหม โอ้เปียกพอตัวเลยนะ
ก็ฝนมัน
เฮ้ย
อะไร
แม่งกิ่งไม้สัส อ๋อก็ไม่มีอะไร
แต่กลัวเจอคนบ้าเหี้ยไม่ใช่หรอ
ก็ไม่มีอะไรมันก็ลงดิ
ข้างบนน่ะสว่างข้างล่าง
ไปเถอะ เอาห้องก็ได้
เข้าเนี่ยห้องเนี่ย
ไม่รู้แต่ใจกูเต้นแรงมากแล้วค่ะเฮ้ย4 นาทีแล้วป่ะจบคลิป
ก็เหี้ย เข้าไปแน่นอน
เออไป
เอาห้องไหนมึงเรื่องแล้วนะ
ด้านนี้ป่ะด้านหน้า
โอ้สว่างนี้นะ
ดูด้านขวาด้วยสัตว์
เดินเดิน ครับนี่เป็นห้องอะไรไม่รู้ครับ
ห้องอะไรไม่รู้แต่กูแพ้
เอ้ยแต่บอกไว้ก่อนเราได้ของแล้วนะ เหี้ย เลื่อนนี้เหรอ นี่เป็นห้องครับเดี๋ยวให้ตากล้องเราเนี่ย
แผนให้ดูไหมจะรู้ เล็ก
อันนี้น่าเป็นห้องผู้ป่วยนะเห็นว่ามีห้องน้ำด้วย
เข้าไป ไม่ไอ้นายเข้าไปก่อน
โอ้ไม่กล้าเข้าสัตว์มึงถือไปฉายไหม
ๆห้องน้ำ โอ้ยหลังกูอย่างโล่งเลย นาย
มานี่มาเดินกลางมา
ไอ้ กูก็
ไปเดินเข้าไป
ไม่
เอา
ตากล้องไม่ใช่
มาเดี๋ยวกูถือกล้องมา
เออให้มันถือกล้องมาไป
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวบอกเราเปลี่ยนตากล้องอ่ะเปลี่ยนตากล้องนะครับ
โอ้ย
ไป
โอ้ย
มันก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกเรามาตอนเวลาตอนนี้ก็เป็นเวลา ครับตอนนี้เปลี่ยนตากล้องละ
เสียงอะไร
เสียงมึงอะไร
ไม่มึงจะไปห้องไหนห้องนี้ไหมเดี๋ยวห้องเดียวกัน
รองหัวหน้าฝ่ายอะไรไม่รู้ ห้องรองหัวหน้า
ครับ เราได้กลับมาทำตามที่มีคนบอกแล้วครับ
กูเสียวบันไดชั้นสามหายเลย
ไปขึ้นชั้นสามปะ อ่ะเรารีบถ่ายครับ
ไปกล้อง
ไม่เปลี่ยนแม่งเลย
เปลี่ยนละ
ใส่ตรงนี้เดี๋ยว
ไม่แต่ผมลองขึ้นไปดู
กลัวจริงนะครับแบบเรียวๆเลยนะ
แล้วยังมีเสียง
เชี่ยมากโอ้โหโอ้โหนะ
อันนี้เป็นชั้นบนสุดแล้วมาขึ้นมา
ห้องน้ำอีกแล้วสัตว์กูสั่นน่ะ
เราไปเจอกันเลย
เอาตากล้องไปไหน
เอาเปลี่ยนละผมเปลี่ยนเป็นตากล้องละ
ทางขวาทางขวาทางขวานะ ที่เพียงนี่แหละ
นี่ครับอันนี้ผมเปลี่ยนเป็น
มีห้องสมุด
ผมตากล้อง โอเคเราก็เดิน
มึงมาทำอะไรที่นี่อ่ะ กูว่าอะไรลง อย่าชี้เหี้ย
ไม่มีเสือด้วยว่าน่าจะมีคน ไปไปลงได้ลง โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ออกมาข้างนอกแล้วผมว่าชั้น3ผมว่าน่าจะมีคนเหมือนกันเพราะมันมีเสื่อเมื่อกี้ไม่รู้กล้องถ่ายทันไหม
กลัวผมไม่ได้กลัวผีนะผมกลัวแต่ว่า
นะครับ
คนมีอาวุธนะครับผม
เรามันตก
นั่นแหละครับถ้าครั้งหน้าผมว่าเอาอาวุธมาด้วยดีกว่า เผื่อเจอเหตุการณ์
เนี่ยเป็นข้างข้างโรงพยาบาลร้างนะครับ ไปโอเคสำหรับคลิปนี้เราก็ ขอตัวจบกัน
คลิปนี้จบแบบรวดเร็ว
ใช่ก็ไม่รวดเร็วหรอกเดี๋ยวก็อย่าลืมซื้อเสื้อ The BPN ด้วยนะครับเดี๋ยวขึ้น
ใช่ครับอย่าลืมเสื้อนะครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้เดี๋ยว BPN เสื้อดีมีสไตล์เดินเข้าเดินได้ท้าผียังได้เลยนะครับ
แม่
ไปจบ
ไป บ๊ายบาย
บาย